นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บัดนี้ ฝูงข้ามีมาโนน้อมนบอ้อมเกินฝันคือที่วันท่าจบแจบจอมเจติยเจ้า สักกาทอดถึงเท่าแทบเทียมพุทธิโคตร
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่วัดแล้วนะคะ ประดับผ้าคือสวยงามค่ะ ประดับผ้านะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือต้นอันนี้เขาจะเทียนไว้เท่านี้ แล้วก็นั่งเทียนกับนั่งเท่านี้สิ อ๋อค่ะ <laughs> นางเทียนก็คือนางเทียนค่ะ นะคะ นางเทียน
นั่งเทียนนั่งใส่นี่
นางเทียนกับนางเทียนค่ะ นางเทียน
นั่งได้มันบ่
นางใดขึ้นเท่านี้ค่ะว่ารู้ว่านางเทียนผู้ใดผู้ใดเป็นนางเทียนเฮาจ้ะ
พอดีมีแห้งเนาะ
แม่นค่ะ มื้ออื่นผู้ใดจะสิรู้จักว่าผู้ใดเป็นนางเทียนค่ะ
นั่งบ่ได้ก็ต้องนั่ง
นั่งบ่ได้ก็ต้องนั่งค่ะ
บ่ได้ นั่งเทียนนี่ก็นั่งเทียนได้สิมีแห้ง
แม่นเอ้ยนั่งได้สุคนนั่นล่ะค่ะ ไงได้ย้อนนั่งเทียน สวัสดีค่ะ FC นะคะ ค่ะเว้านัวหัวม่วนพี่น้องเห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แต่ละบ้านก็เฮ็ดนะคะ แล้วเราก็จะมาจับเป็นดอกเป็นดอกใช่ไหมคะคุณแม่ นะคะ ช่องอันนาคราชแบรนด์ Official ตอนนี้กำลังประดับผ้านะคะ อ๋อใส่ฟางนะจ๊ะเนาะอ๋อเฮ็ดดีตะล่ะ เดี๋ยวน้องเคซี่จะพาเดินชมรอบๆด้านหน้านะคะ แม่ฤทธิ์ค่ะ อ๋อเอาหมอนห้องนะคะ ด้านหน้านะคะจะเอาไม้ไผ่กาดก็คือต้องเอาหมอนห้องก่อนอ๋อน้องเคซี่กับฮอนตาหูนี่แหละ <laughs> ก็เพิ่งรู้นะคะ อ๋อเอาหมอนรองนะคะโอเลิศค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ นางเทียนรุ่นนี้มามืดเถอะเด้ฝนก็มาเด้ ทั้งฝนทั้งน้ำเด้ค่ะ นางเทียนรุ่นนี้ นะคะ มีหมกม่วงน้ำจ้ามีของสมน้ำ มีมะม่วงกับปลาร้าด้วย อันนี้ก็มักอันนั้น นะคะ
ขาวด้วยหมอลำด้วย
มื้อแลงสิไปม่วนอาหารมื้ออื่น นะคะ มื้ออื่นก็แห่นะคะมื้อแลงเราก็ซ้อมฟ้อนคือเก่านะคะ แม่นว่าแม่ลีนมื้อแลงก็ซ้อมคือเก่ามื้อแลงซ้อมใหญ่ได้จ้า FC ทุกท่านค่ะตอนเย็นคือซ้อมใหญ่นะคะ เราจะไปรวมตัวกันที่ตำบลกุดเรือคำนะคะ สวยเลยจ้ะสีส้มกับสีฟ้านะคะ ด้านนู้นก็จะเป็นโบสถ์นะคะ ร่มรื่นร่มรื่น ร่มรื่นมากๆค่ะอากาศดีดีมื้อนี้อากาศก็คือไม่มีแดดนะคะจะครึ้มหมดเลยนะคะบรรยากาศดีมากๆค่ะหนูคิดว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อฝนตกแรงฝนตกหนักแน่นอนมื้ออื่น นะคะ มีเครื่องดื่มด้วยนะคะก็จะเป็นตีนกาแฟ
แม่นบ่เนี่ย
แมนจ้าซองนี่ละจ้า กดติดตามไปกดติดตามต้องทำแบบนี้นี่ FC แล้วก็ ติดตามแล้วโอ้ไม่ใช่ก็ นี่คือติดตามแล้วนะคะนี่ ติดตามไปนี่ มีหลากหลายโมเมนต์เด้อซองนี่ ติดตามแล้วโมเมนต์ หมวดหมู่ การติดตามถูกปิดคือปิดไปปิดเอง เปิดไหม นี่เด้ นี่เด้ นะคะกลับอันนี้ กลับอันนี้ติดตามเห็นบ่นั่นเห็นบ่มันก็ได้แล้วสั่นกระดิ่งดิ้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 งเห็นบ่นั่นน่ะ มันก็สิขึ้นมาเห็นบ่นี่มื้อเช้าก็ไปตลาดนี่พ่อผู้ใหญ่เห็นบ่นี่ นะคะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามแล้วช่องนี้มีหลากหลายโมเมนต์อยากเบิ่งก็เบิ่งแต่ว่าเวลาบ่เบิ่งก็เปิดถิ่มไว้อย่าข้ามโฆษณาสมมุติว่ามีโฆษณาอย่าข้ามหันข้ามบ่มีเงินมาเติมเน็ตเด้3เครื่องก็ 2,500 เพิ่นค่าเน็ตแต่ละเดือนก็ได้ ค่ะนี่ล่ะจ้ะคันบ่อยากเบิ่งก็เปิดไว้จ้ะ สวัสดีค่ะถ้านะคะคลิปนี้นะคะถ้าเกิดติดลิขสิทธิ์ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าได้ยินเสียงเพลงแต่เฮาก็ไลฟ์เฮาก็ถ่ายคลิปให้ FC ได้เบิ่งว่า ทำอย่างไรนะคะนี่ค่ะเวลาจะเอาไม้ไผ่มากาดรถไว้บ่ให้รถเป็นรอยเราต้องใช้หมอนนะคะแล้วเราก็มัดเป็นสี่เหลี่ยมโอ้ยนะคะผู้ใดได้นั่งเทียนนี่ค่ะนั่งต้นนั่งเทียนก็คือ
รุ่นใหญ่ บ่มีแห้งแล้วรุ่นน้อยบ่มีเว้นเลย
นะคะ มีบุญมากๆเลยนะคะ
เลย เมื่อยามไหน
วิธีการมัด
นอนป่วยอยู่ก็สิไปแม่ไปเลยลุกเลย
ก็จะมัดทีละดอกนะคะ ป้าเทียนมาไงแถเทียนมาแล้วค่ะใหญ่อลังการเวอร์นะคะ
เอ้ยมันตั้งได้หมดเลยมันล้มอยู่อ่ะ
มีแต่ของใหญ่
ตกเก้าหันมา
เออก้าวไปแต่ก้าวกันนี่ล่ะ
ป้าเทียนเนี่ยเราจะอะไรหาลองค่ะทีนี้
มีฐานมันอยู่ค่ะมีฐานมัน
มีฐาน
ไปตามมีแห้งแต่เทียน
อ๋อ แมนเทียนใหญ่แห้งเลยไม่แห้งเลยล่ะ
ไป
ป้านี่ติจ้าฐานเทียน
ตานางอันนั้นมีแห้งแต่เทียนนะ
เออนะคะ ปาด
เทียนใดก็มีแห้งหลาย
ปาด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 
ก็ยังรวมอยู่ห่างกันได้
หลวมไม่เป็นไรค่ะถือว่าโอเคคืองามเถอะจ้าไล่พญานาคสินั่นนะ
ลำมังกร
ไล่มังกรแมน
ลายพาดก่อน
แมน อัน
ผู้ใหญ่เพิ่นมักลายพาดก่อน
แมนงามจ้างามแล้วอันนี้ก็คือเอาคือเฮ็ดดีแท้จ้าบัดนี้ก็ อันนี้ติ
อันนี้
เทียน
ซึ่งผมมันเฮ็ดไว้แห่โดยตรงเลย
เออนั่นล่ะนั่งว่าหนูก็อยู่บ้านหนูบ่มี
แม่น
โอ้
เฮ็ดไว้แห่โดยตรงเลยนี่ฮะ
<coughs> ร่วมแรงร่วมใจจริงๆค่ะหนูยอมเลยจ้ะ หนูรู้สึกสะอ่อนซ่อนหลายเบิ่งเลยจ้ะอันนี้คือ ขาตั้งเทียนเห็นบ่มันคงแข็งแรงบ่ต้องห่วงว่าสิ
แข็งครับ
ล้มทับนางเทียนนางหยัง
ทั้งแข็งทั้งแรงนะครับแม่น
นะคะนางเทียนสามารถเต้นได้ค่ะนะคะเพราะว่า
ทั้งแข็งทั้งแรง
<laughs> อันที่ใส่เทียนแข็งแรงแห้งจ้ะ สวยงามมากนะคะ
ผู้บายกับแข็งแรงได้บายเทียนนะ
จ้านะคะ แข็งแรงกำยำนะคะ นะคะ เราจะพาไปดูลายเทียนกันนะคะ สวยงามเลยค่ะผู้ใหญ่เพิ่นกับบรรจงเฮ็ดนะคะ หนูคิดว่าหนูมาอยู่ที่นี่หนูก็ได้เห็นความสามัคคีของชาวบ้านที่นี่นะคะ เป็นรวมแรงรวมใจกันเห็นไหมนี่
ภาวนาอยู่ตรงนี้
นะคะ
ไปถึงก็สิได้เบิ่งเห็นหลายอยู่หั่นล่ะ
จ้าเขาจะได้เห็นหลายอย่างหลายแนวเห็นไหมคะนี่
มันบ่มีครูก็หาครูก็คือว่าสิได้อยู่
<laughs> ได้คือกันนั่นล่ะ
เรียกอ๋อเนาะ
นะคะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ <laughs>
เอาไปเอาเทียนหน่อย แล้วบ่โอ้ยจ้อย ไปไหนล่ะ
ท่านจะได้ครูลงทุนหลายได้
แม่นอยู่ นี่นะคะ
ลงทุนหลายได้
เอา
เขาผมเอานั่นได้
นี่ค่ะต้นเทียนต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ แม่ลิศก็เป็นผู้จับพาน้องเคซี่ก็สืบสานวัฒนธรรมผ่านช่องนคราแบรนด์ Official นะคะ
ค่ะ
แม่ลิศสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มา หันหน้ามาสิถ่ายรูปหนึ่งสองสาม
รอหอ
นะคะ นี่ก็คือความน่ารักของนะคะ ผู้นำที่นี่แล้วก็นะคะลูกบ้านนะคะทำกิจกรรมร่วมกันนะคะออนซ่อนหลายนะคะทำกิจกรรมร่วมกันออนซอนมากๆเลยนะคะ เห็นบ่นี่ โอ้ยงามหลายพี่น้องค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะ